สวัสดีครับผม ศูนย์คลินิคาเคลือบแก้วเซรามิกนะครับผม วันนี้เราก็จะมา test นะครับผมน้ำยาเคลือบแก้วเซรามิกนะครับผม คันนี้นะครับเคลือบไปสามปีเลยครับไม่เคย service หรือ maintenance เลยนะครับผมคันนี้ก็รู้สึกว่าดูครับฝุ่นต่างๆนะครับขี้โคลนครับเต็มเลยนะครับผม คันนี้ไม่ค่อยจะได้อ่าเป็นการเคลือบสีหรือว่าอ่าดูแลจริงๆอย่างจังนะครับผม อ่าวันนี้เราก็อยากจะมาให้เห็นว่า น้ำยาที่เราเคลือบไปเนี่ยสารเคลือบแก้วหรือว่าสาร hydrophobic เนี่ยจะยังอยู่หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราก็มาลองเช็คดูนะครับถ้ามันยังอยู่ก็จะมีความใสนะครับอย่าง เห็นที่เราเคยเคลือบที่ศูนย์ของเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม ทีนี้เราก็จะฉีดน้ำนะครับผมฉีดน้ำนี่ก็เพื่อไล่ฝุ่นนะครับฝุ่นที่แบบว่าโดนแบบเนี่ยตรงสีนะครับผม ถ้าเราไม่ไล่นะครับมันจะเป็นเหมือนเม็ดทรายนะครับเวลาเราล้างเนี่ยมันจะกดไปทำให้สีรถเราเป็นรอยเนาะ นะครับเนี่ย ผมก็จะ ปกติผมต้องฉีดโฟมนะครับผมนี่ผมจะเอาแบบตีๆใส่กระถางนะก็ถูๆๆหน่อยนะก็แบบล้างคร่าวๆนะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็จะล้างแค่ ช่วงข้างหน้าให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันนะครับผมเราก็นี่แหละครับตีโฟมใส่กระป๋องแล้วก็มาถูๆๆนี่นะครับผมอ่าแล้วก็ฉีดน้ำนะครับอ่าไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชมเห็นว่านี่ครับสีของตัวของตัวรถเนี่ยก็เริ่มขึ้นจะใสขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าฝุ่นมันเป็นคราบอ่ามันเหมือนบังในตัวความเงาอะเนาะเราล้างก็จะเห็นแล้วนะครับเนี่ยฉีดน้ำเนี่ยสังเกตได้นะครับว่าจะเป็นเม็ดกลมๆนะครับเนี่ยนี่ครับเนี่ยน้ำจะไหลนะครับ นี่ครับจะเป็นกลมๆนะครับจะไหลลงมาเนาะเป็นทางเงี้ยอย่างนี้คือสาร hydrophobic นะครับที่เกาะทนนะครับผมเนี่ย นี่ครับ นี่นี่ครับ นี่เป็นเม็ดกลมๆนี่เห็นแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบแก้วยังอยู่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนี่ครับนี่มีมีความใสนะครับผมทีนี้เราก็จะมา test อ่าจะวิ่งดูนะครับผมให้วิ่งให้เป็นเม็ดกลมๆนี่ว่าเวลาเราวิ่งไปเนี่ยให้เม็ดน้ำเนี่ยอ่าหายไปโดยที่เราไม่ต้องเช็ดหรือทำความสะอาดเลยนะครับผม โอเคครับผมแล้วเราจะจะมา test ให้ผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวเรามือเลยครับผมเยี่ยมครับ สุดยอดเลยครับผม นี้เราก็สตาร์ทเครื่องเลยนะครับเราก็จะออกไป test ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับผม จะให้แบบว่าเวลาเราขับไปเนี่ยให้ลมเป่าโดยที่เราไม่ต้องเช็ดนะครับให้แบบว่า ลมมันพัดโดยธรรมชาตินะครับเราวิ่งไป อันนี้จะจะลองขับดูนะครับจะไม่ขึ้นด่วนนะครับผม จะลองดูนะครับเราจะใช้ความเร็วอยู่ที่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวดูไมค์ก่อนนะครับผม ความเร็วอยู่ที่หกสิบนะครับนี่ฮะนี่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงตลาดบางกุนศรีนะครับผมเราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับจะได้เห็นว่ารถข้างหน้านี่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับติดขัดนะครับทีนี้เราก็มาทางศิริราชนะครับออกทางศิริราชกันเนาะ ทีนี้เราก็มาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยว ขอไปดูนิดนึงนะครับพอดีแวะซื้อของเนาะ เราดูให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเราวิ่งมาระยะหนึ่งแล้วนะครับผมอันนี้ครับจะเห็นความใสนะครับผมอันนี้เราวิ่งแค่หกสิบนะครับบางทีแบบลดบ้างสามสิบบ้างอะไรบ้างแต่ว่าช่วงนี้รถติดนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าวิ่ง บนทางด่วนหรือแบบลูกค้าที่แบบว่าขับรถแบบใช้ทางด่วนเนาะจะใช้ความเร็วได้นะครับเก้าสิบหรือร้อยเนี่ยน้ำเนี่ยเม็ดนี่ แทบจะไม่มีเลยอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับนี่ครับจะเห็นความใสเนาะตอนนี้เราก็มาถึงลานจอดรถของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลงไปดูอีกนิดนึงนะครับผม นี่ครับผม น้ำก็ เหลือไม่มากนะครับแห้งแถวนี้แห้งหมดเลยครับเนี่ยครับก็จะมีครับเหลือบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเราใช้ความเร็วไม่มากนะครับใกล้ที่ก่อสร้างบ้างอะไรบ้างนะครับอาจจะโดนฝุ่นค่อนข้างจะเยอะเนาะก่อนที่เราล้างก็ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นอยู่แล้วว่าฝุ่นกังมากเลยครับ นี่ครับ รถก็จอด สภาพอย่างนี้คล้ายๆกับว่าคุณลุงนะครับ บิ๊กเอ็ม นะครับก็จอดตากแดดเลยครับ แต่รถคุณลุงนะครับก็ยังมีความใสมีความเป็นมิติของแก้วอยู่นะครับผม การเทสในวันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่าการเคลือบเซรามิกแท้ก็จะให้ความใสความเงางามมีมิติแบบนี้แหละครับใสกว่ารถที่ไม่ได้เคลือบมากๆเลยนะครับการปกป้องก็ช่วยได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมูลนกนะครับผมจะเป็นยางไม้ละอองเกสรต่างๆรวมไปถึงแสง ยู วี นะครับที่มีความร้อนสูงและสารเคมีที่เป็นกรดด่างนะครับนอกจากนั้นก็ยังชะลอการเกิดรอยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษหินที่มากระทบกับตัวรถของเราด้วยนะครับผม และการดูแลก็ง่ายมากเลยนะครับผม ยังไงก็ก็ขอขอบคุณนะครับผมในการชมคลิปวิดีโอเราเนาะตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผม ช่องทางการรับชมของเราก็จะมีหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับทาง YouTube ก็พิมพ์ภาษาไทยคำว่าคิริคาก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Google นะครับทางเพจเราก็มีเนาะ ก็ยังไงเราก็จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันเรื่อยๆนะครับที่มันเป็นประโยชน์นะครับผมยังไงก็ผมกับทีมงานก็ทางศูนย์คิริคาต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมกับสวัสดีครับ